ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบผมหม่อม Siam Survey ครั้งแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่บริเวณ Impact เมืองทองธานีนะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมภาพบรรยากาศงาน Foodism Show นะครับผมที่จัดที่ Hall 8 Exhibition Hall นะครับงานจัดขึ้นแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะนี่ฮะผมให้คุณผู้ชมดู Directory Board ของการจัดงานเลยนี่นะครับผม ว้าวก็ถือว่ามีบูธ หลายบูธออกงานนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยวผมจะ ขอ ถ่ายให้คุณผู้ชมดูรายละเอียดต่างๆเนาะนี่เป็น รายชื่อบูธที่มาออกภายในงาน The Foodism Show ครั้งที่ 3 นะครับผมนี่ฮะ ถ้าดูไม่ทันยังไงพอสวิดีโอได้นะครับผมนี่ ก็จะมีหลากหลายบูธเลยเผื่อท่านใดสนใจว่าไอ้บูธนู้น มาออกไหมอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็ดูรายละเอียดตามที่ผมถ่ายคุณผู้ชมดูได้เลยด้านนี้เป็นแมปนะครับผมเป็นแผนผังการจัดงานว่าบูธ ไหนอยู่ตรงบริเวณไหนตำแหน่งไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยฮะก็นี่คือเป็นการจัดงานนะครับผมนี่เป็นประมาณนี้เลยนะด้านนี้เป็นตารางกิจกรรมนะครับผมนี่ฮะจัด3วันเท่านั้น13 14และ15เนาะนี่ฮะ ศุกร์นะครับก็มีตามนี้อันนี้วันเสาร์ที่14กันยายนนะแล้วด้านนี้เป็นวันอาทิตย์ที่15นี่กันยายนนะก็จะมีข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะขอพาคุณผู้ชมไป ชมภาพบรรยากาศ ในงานกันเลยนะครับด้านหน้านี้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวต้องลงทะเบียนเล็กๆน้อยๆก่อนเข้างานเนาะด้านหน้าเนี่ยนะครับผมนี่ให้คุณผู้ชมดู ทางเข้าเล็กๆน้อยๆของบริเวณ ทางเข้าก็อยู่ฮ8นี่เลยนะครับผมเนี่ยฮะ นี่บริเวณทางเข้างานนะนี่ครับผม นี่ลงทะเบียนตามนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในงานเลยเนาะ ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะนี่ฮะเราก็จะได้ QR code มาแล้วเราก็ เข้างานได้เลยนี่ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะแพนบรรยากาศให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศกันแน่นี่คืองาน The Foodism Show ครั้งที่ 3 นะครับผมนี่ฮะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราจะขอเริ่มในส่วนของฝั่งซ้ายมือกันเลยนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวจะเดินตรงไปเลยนะครับเพื่อให้เป็นแถวเป็นแนวกันนะครับผมคุณผู้ชมจะได้ เห็นบรรยากาศกันแบบครบๆในทุกบูธนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม ด้านนี้ไม่มีอะไรนะนี่ฮะเดี๋ยวเราจะมา เริ่มกันตรงนี้เลย นะครับผมนี่ ฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพต่างๆเนาะนี่ฮะทางด้านนี้ก็จะเป็นฟื้นฟูลำไส้นะครับผมนี่ฮะ สุขภาพต่างๆครับผม ด้านนี้เป็นโคเวนะครับผม คุณผู้ชมครับผมเห็นในส่วนนี้นะครับผมส่วนซ้ายมือผมเนี่ยนะนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้กันเลยดีกว่า นะนี่ แหมถ้าเดินตรงไปแล้วคุณผู้ชมตรงส่วนนี้เราก็จะไม่เห็นภาพบรรยากาศกัน Absolute Fit Food นะนี่ฮะ ก็เป็น อาหารต่างๆเนาะเป็นเคลียร์โปรตีนใช่ไหมเคลียร์ อาหารโปรตีนโปรตีนจากพืชนะเนี่ยมะม่วงกวน บ้านแม่นะครับผมอันนี้ขายแพ็คละเท่าไหร่ครับ
อันนี้แพ็คละ100 ค่ะ
อ๋อแพ็คละ100เนาะ
ส่วนอันนี้แพ็ค3แพ็ค100
พอ3แพ็ค100นะครับผม
อันนี้แพ็คละ35
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับผม อันนี้เป็นฟู้ดเน็ตนะนี่ฮะ แย่ครับผมอันนี้ขายยังไงฮะ
โปรตีนเป็น plant protein ค่ะ
ขายถุงละเท่าไหร่ครับครับผม
ขายถุงละข้างนอกขาย 1,050 ค่ะ คราวนี้เรามาขาย 950
โอ้สกู๊ปหนึ่งได้19 กรัมโปรตีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะนี่ฮะ อันนี้เป็นรามาฟู้ดนะครับผมนี่ฮะ
เอาอะไรเอานี้มา
นี่ก็จะเป็น มีสมาคมต่างๆเนาะยูนิเซฟก็มาด้านหน้าแล้วเนี่ยเนาะเดี๋ยวผมจะหันเล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศกันนะครับผมนี่ฮะ นี่ ตอนนี้เป็นพวก UOB อะไรต่างๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปในส่วน ด้านนี้กันดีกว่าเนาะ นี่ครับเป็น หมูยอวัชริสาแม่เจอกันหลายงานแล้วนะครับถือว่าอร่อยนะนี่ฮะคุณภาพดีเลยนะครับผมเนี่ยฮะสูตรเวียดนามไม่ใส่แป้งนะนี่ครับก็มากล่องละเท่าไหร่ครับ
120
120ครับผม2กล่อง200นะก็มากันได้เลย นี่ฮะด้านนี้เป็น นี่ฮะเป็นแซลมอนธรรมชาติเผื่อท่านใดอยากจะทานแซลมอนโหเนี่ยชิ้นใหญ่ๆเลยเนี่ยฮะ
ปลาแซลมอนธรรมชาติ
โอ้ถ้าอย่างนี้ขายชิ้นละเท่าไหร่ครับ
950 บาทค่ะ
950 บาทจาก
ใช่จาก 1,290ใช่ค่ะจาก 阿拉斯
อเมริกาเลยใช่ไหมอลาสก้าโอ้เนี่ยฮะ
เป็นปลาธรรมชาติ
ครับผม
แม่มันจะไม่มีไขมัน
ถือว่า อ๋อแล้วต่างจากแซลมอนนอร์เวย์ยังไง
ใช่ใช่
ดีกว่านอร์เวย์ไหม
ก็คือแตกต่างถึงทุกอย่างเลยค่ะพี่ทั้งเป็นในเรื่องของแบบ texture รสชาติสารอาหาร
มันจะดีกว่านอร์เวย์อีกเลยใช่ไหม
ก็ที่มา ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเป็นในเรื่องของความปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนอะนะคะ
โอ
อันนี้จะเป็นในส่วนของปลาแซลมอนธรรมชาติสายพันธุ์คิงสีขาวค่ะ
้ อ่าฮะ
อันนี้เป็น Ivory King ก็จะเป็นสายพันธุ์หายากอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อก็นี่ชิ้นนี้นี่เลยอันนี้
อันนี้เป็นสีส้มค่ะ สายพันธุ์คิงเหมือนกัน
เท่าไหร่ครับแบบนี้
อันนี้ 319 บาทจากราคาเต็ม 349 ค่ะ
โอ้ 319
เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุด มีสารอาหารสูงที่สุด
สายพันธุ์ที่ดีที่สุดเลยใช่ไหมโอ้เยี่ยมเลย
ค่ะใช่ใช่
ครับผมเนี่ยครับเผื่อท่านใดสนใจนะก็แวะมาเดินได้เลยเนี่ย
ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมนี่ฮะ นี่ตรงนี้เป็น JP Smart นะนี่เป็นเครื่อง พวกวัด ตรวจเบาหวานอะไรต่างๆนะวัดความดันต่างๆ Glucose Check ต่างๆ Electric บัตรนะเนี่ย Pressure เห็นไหมฮะ Monitor เนาะครับผม ด้านนี้เป็นไอติมไม่อ้วนแหมไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานนะฮะเนี่ยไขมันต่ำนะครับผมน่าสนใจไอเป็นไอศครีมปลาเนี่ยฮะ เนาะก็มาเรียก ชิมกันได้เลยนะครับผมนี่ เป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นพวกชีวิตไม่ทิ้งกันนะครับผมนะฮะ อันนี้ N Health นะบริการตรวจเลือดและปัสสาวะนี่ฮะ N Health นะครับ ด้านนี้เป็น All Well นะครับผม นี่เป็น ธนบุรีโรงพยาบาลธนบุรีนะครับผมนี่ประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้เวลา 6:10 น.แล้วนะบางบูธก็อาจจะ ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะเพราะมันเย็นแล้วผมเดินถ่ายมา2งานนะครับ นะ ก็งานนี้เป็นงานที่3นะครับตรงนี้เป็นร้านยากรุงเทพนะฮะนี่ฮะอโลเอ็กนะฮะเนี่ยผลิตภัณฑ์ผมขาดร่วงนะนี่ฮะ ใครพวกผลร่วง ครับผมขาดร่วงก็มากันได้เลย นี่ฮะด้านนี้เป็นจำหน่ายแว่นตานะครับผม แว่นตาปีกส่งต่างๆนะครับผม นี่เป็นลดการกลนใครกลนนะ นี่ใครกลนก็ มากันได้เลยนะครับสำหรับใครที่กลน นี่ฮะตรงนี้นี่เป็น โปรสอนการแบบปั๊ม
กระดาษให้
นี่ฮะ
ทุกคนสัญญากันก่อนว่าจะ
สอนการปั๊มหัวใจกันแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยฮะ
เฉพาะคนที่นั่งอยู่เท่านั้นนะคะ
นี่ฟาร์ม
ชื่อนามสกุลนะชื่อนามสกุลตัวใหญ่ๆหนูมองไม่เห็นหนูมีปัญหาเรื่องสายตา
กู๊ดฟู้ดนะครับผม มีกุ้งแห้งอะไรต่างๆด้วยนะ
อย่าถามว่าสายตาอะไร ทุกคนก็คงรู้ <laughs> เขียนชื่อนามสกุลตัวใหญ่ๆนะ เขียนแล้วเก็บไว้กับตัวก่อนยังไม่หย่อนเขียนแล้วเก็บไว้กับตัวก่อนนะคะ จนกว่า
โอ้คุณผู้ชมครับผมนี่ฝั่งนี้มีนักเพาะกายด้วยนะนี่ฮะ
วิทยากรท่านสุดท้ายจะจบนะคะจบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ให้หย่อนและจับเลย
แม่ สุดยอดจริงๆนี่ให้คุณผู้ชมดู
เราจะทยอยจับของรางวัลทั้งหมดในวันนี้มีอะไรจับแจกตามนั้นโอเคไหม
นี่ฮะนักกล้ามนะสุดยอดจริงนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็น
ยังไม่ได้อะไรจ้า
main stage นะครับเวที
6:50จ้ะ
ของการจัดงานเนาะ
6:50 แต่ตอนนี้ก็ให้เขียนไว้ก่อน พี่จะรีบกลับบ้านเหรอ แป๊บนึงนะคะหนูไปเจรจากับเขาก่อนพี่ต้องการเลยนะ
อันนี้เป็นกอม ฟีน่านะนี่ฮะ
พี่เรียกหนูเหมือนหนูเป็นกระเป๋ารถเมล์อะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะว่าไงนะจ๊ะ
นี่เป็นดีนัทนะครับใคร สนใจทานถั่วนะฮะนี่ฮะก็มากันได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวจับเลย โอ้ยเรียกหนูมาเพื่อมาเล่นมุกกับหนูว่าถ้าจับเลยต้องขอกลับก่อนเพราะว่าเลยมันไกลมาก
นี่ โอ้หญ้าหวานก็มีด้านนี้ ขวามือผมเนี่ยนะหญ้าหวานนะครับผม
ผู้บริหารใช่ไหมคะ
โปรไลท์นะครับผมนี่ผลิตภัณฑ์ ต่างๆ โอ้จากพืชนะโปรตีนจากพืช6ชนิดนะครับโปรไลท์อันนี้เป็นชาบาโคโค่นะครับผมนี่ฮะ อ๋อ นี่ฮะ ด้านนี้เป็นลดผมขาดร่วงนะครับเร่งผมเกิดใหม่กระปุกเดียวเอาอยู่นะฮะเนี่ย1กระปุก290 บาทเท่านั้นนะฮะด้านนี้ นี่เป็นเมาส์ เช่น นะครับขนมจากดอกกระหล่ำนะนี่ฮะ ครับผม โอ้อันนี้เป็นขายเครื่อง ปั่น น้ำผลไม้นะครับผมนะด้านนี้เป็นซุปเปอร์เคลียร์โปรตีนนะโปรตีนใสใช่ไหมโอ้ นี่ฮะ เนี่ยใครสนใจโปรตีนใสนะครับผมมากันได้เลยนะครับ ซุปเปอร์เคลียร์โปรตีนถึง23 กรัมเลยนะครับผม อ๋อของ นี่ฮะ ดาราศิลปินชื่อดังเลยนะครับผมนี่มาต่อที่ตรงนี้เลยนะครับชิโมโน่นะครับผมเครื่องปั่น น้ำผลไม้ต่างๆนะครับผม นี่ด้านนี้เป็น โรโยพัท นะครับผมเป็น น้ำมะพร้าว 100% นะครับนี่ครับ นี่ไม่มีสารกันบูดไม่มีครีมเทียมนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตัดเบรกหันเล็กๆน้อยๆนะให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศกันนะครับ ก็ นี่ฮะด้านหน้านี่เป็น โปรตีน plant protein นะครับค่อนข้างมีหลากหลายยี่ห้อเลยนะฮะอันนี้1แถม1นะครับอันนี้1แถม1ใช่ไหมเป็นอะไร
ค่ะ เป็นโปรตีนพืชค่ะ อันนี้จากอันนี้ soy เป็นหลักค่ะ
อ๋อ ครับผมก็890ไม่แพงนะครับผม ครับผม นี่อะไรไล่ลื่นลมนะนี่ฮะใครสนใจนมธัญพืชพร้อมดื่มก็มีนี่ฮะนี่เลยนะครับนมธัญพืชพร้อมดื่มเป็นแบบนี้นะหน้าตาเนาะ นี่ฮะ อันนี้ซื้อ2แถม1ไปเลยนะ ด้านนี้เป็นไทยมัทฉะนะไอศครีมนี่ฮะ ชาเขียวนะครับ79 บาทเนาะนี่ครับผมก็มาจัดกันได้เลยนะเนี่ยเป็นด้านนี้เป็น X Real เป็นโปรตีน plant-based protein นี่มีหลากหลายยี่ห้อเลยให้พวกเราได้มาเลือกกันนะครับผมเนี่ยฮะ ก็ถือน่าสนใจ ครับผม
Challenge เหรอครับ เอ้ยเดี๋ยวกลับมาเอ้ย standby ไว้
อันนี้เป็น มอนัทนะครับผม นี่เป็นดอยคำนะครับนี่ฮะ นี่บูธดอยคำเลยให้พวกเราได้มานี่มีโปรด้วยนะ1แถม1นะมา เลือกซื้อกันได้เลยแก้วละ35 บาทเป็นแบบกล่องแบบนี้ก็มีนะครับผมนี่
พี่แกงสามกล่อง
นี่เป็นโกโก้เหนียวนะครับผมนี่ฮะ
เราแจกตอนนี้ไปเลยแล้วก็ตอนสุดท้ายจะได้เหลือน้อยๆนะคะ
ครับผม นี่เป็นเลมอนเนาะ
แต่เหลือของแพงเอาไว้โอเคไหม
โอ้อันนี้ยาดมโอ้อันนี้400เลยนะโอ้ถือว่าอันนี้เปิดมาแล้วเป็นแบบนั่นเลยใช่ไหมเป็นยังไง
โอเคไหม นะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกรายแล้วก็พี่ๆร้านค้าทุกร้านนะคะที่
มีให้ดู หน่อยผมไม่เคยเห็น
ตอนแรกอาจจะมีของสนับสนุนบางส่วนพอตอนหลังๆเห็นว่ายอมกันไม่ได้นะคะ
โอ้เป็นแบบนี้เลยโอ้นี่ดมกันทั้งปีเลยดินะ โอ
เริ่ม้มีของมา
400 บาทถ้าเป็นกระปุกเล็กนี่เท่าไหร่
บำรุงบำเรอกันเยอะขึ้น พวกเราสัญญาว่าเราจะไม่เก็บเอาไว้เองนะคะ
โอ้ 79เนาะ
เราเอามาแจกแบบนี้ในนี้มีน้ำพริกแกง
โอ้ครับผมเนี่ยฮะ เผื่อใครสนใจนะก็มากันได้เลยนี่ 400 บาทเท่านั้น
3 น้ำพริกแกง มีกระดาษเปล่า
490 เนาะโอ้ครับผมขอบคุณมากครับ
ระวังนะ เราได้เช็คไหม
นี่ถือว่าน่าสนใจนะ
ดิฉันเสี่ยวเหลือเกินที่รักอย่างนี้นะถ้าเปิดไมค์แล้วไม่เจอน้ำพริกแกง
ครับ 400 บาทดมกันได้ทั้งปีเลย
แปลว่ามันอาจจะลืมใส่โอเคไหม
นี่ฮะ นี่ตรงนี้เป็น
ห้ามเอะ
เวทีเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจะ
อาจจะจำไม่ได้ นะคะแต่ไม่ได้ยุ่งกับมันโอเคนะ
แพนหันหมุนตรงนี้ให้ดูเล็กๆน้อยๆในส่วนของ
อ่ะกล่องแรก ขออนุญาตแจกให้
main stage เวทีนี่เลย
สำหรับคนที่มีภาพถ่ายนักเพาะกายครบ 4คนพอดีเป๊ะเลยคนแรกเท่านั้นค่ะ
นะครับผม 6 โมงกว่าแล้วนะก็ยังมีคนที่ให้ความสนใจ ยังมากอยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับผม
เอาภาพถ่ายไม่เอาวิดีโอนะ คนแรกอ่ะที่เหลือไม่ต้องลุกมาค่ะที่เหลือไม่ต้องลุกมาเอาคนแรกแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกติกานะ
นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม
ไหนคะไหนคะ
มีหลากหลายบูธเลยให้เราได้มาเลือกกันตรงนี้เป็นอะไรงาดำใช่ไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะเอาทีละเงื่อนไขนะ มีถ่ายตัวจริงมีถ่ายชีวิตหนึ่งชีวิต
งาดำก็90 บาทใช่ไหม
ต่อไป
มีซองละ90 บาทเท่านั้นนะครับผม
ใครมี ภาพวิดีโอค่ะ
นี่เคนนะครับผมมีเป็นพวก ป๊อปคอร์นนะครับกระปุกละ95 3กระปุก250 บาทนี่ฮะ นี่เลยนะครับ มูลนิธิโครงการหลวงนะข้างหน้าแล้วเนี่ยนะครับผม Royal Project นะครับผมนี่ มีกาแฟสกัดเย็นนะครับนี่เลยนะฮะ นี่น่าสนใจนะมีโปรไบโอติกด้วยนะครับคุณผู้ชมนะตรงนี้ นะครับเนี่ยฮะ229 บาทเท่านั้นมะม่วง กึ่งแห้งนะ40 บาทเนาะนี่ นี่เป็นผักนะครับผมเป็นข้าวโพด พวกกะหล่ำปีนะครับ มะเขือเทศอะไรเอ่ยต่างๆนะครับผม ด้านข้างหน้านี่เป็นผมเห็นสแตมที่ ฝาขวดนี้อันนี้ แพนถ่ายเจาะมากไม่ได้นะเพราะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะนี่ฮะ ตรงนี้เป็น ยโสธรไทย Foodism Show นะฮะ2024 นะครับผม บรรยากาศถือว่า คึกคักใช้ได้เห็นนะฮะเนี่ยฮะ ว้าวเรามาดูทางด้านนี้กันบ้างโรงงานผลิตยาสมุนไพรโรงพยาบาลกุดชุมนี่ฮะก็ครับขอบคุณครับ
ไปทำธุระ
อ๋อได้
ค่ะก็เข้ามาได้ค่ะ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่มากนะครับผมสวัสดีครับผม นี่ฮะก็มากันได้เลยนะฮะเนี่ยก็จะมีหลากหลายบูธเลยนะคุณผู้ชมนี่ฮะเป็นกลุ่มเกษตรกรทำนา บากเรือนะครับวิสาหกิจชุมชนเกษตรกร ธรรมชาติหนองยอนะครับผมบ้านกุดหินนะฮะเป็นข้าวเอาข้าวมาจัดจำหน่ายนี่เป็นยโสธรออร์แกนิกเนี่ยฮะเป็นถั่วคั่วทรายใช่ไหม นี่35 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่เป็นข้าวแต่นก็มีนี่ฮะ3ถุงร้อยข้าวแต่นด้านนี้เป็นข้าวกล่อง3กล่องร้อยนะครับผมเนี่ยฮะ นี่เดี๋ยวแพนแนวยาวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ฮะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นตามนี้นะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ดีกว่าด้านหน้านี้เนาะ นี่ในยโสธร The Foodism Show นี่ถือว่าน่าสนใจนะนี่ฮะก็จะมีหลากหลาย ส่วนเลยนะนี่ฮะเดี๋ยวเราหันหมุนดีกว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะ โอ้เป็นแบบนี้เลยชมด้านนี้เล็กๆน้อยๆนะวิสาหกิจชุมชนแปรรูปบ้านหนองแฝกนะครับผมก็จะมีเนี่ยฮะ น้ำพริกนรกปลาย่างนะฮะ นี่น้ำพริกเผาแมงดาปลาส้มไร้ก้างปลาร้าคั่วแห้งอะไรต่างๆนะนี่ฮะโอ้เพียบเลยเต็มที่เลยนะฮะก็จะมีรายการมาถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับผมนะฮะเราไปต่อในส่วนอื่นกันเลยนะครับผมนี่ฮะ นี่มาดูตรงนี้นี่ ถือว่าน่าสนใจอันนี้พงชัยธัญพืชเนาะนี่เป็นข้าวหอมมะลิแท้ 100% น่าสนใจใครมา อยากสนใจมาซื้อข้าวก็มากันได้เลยเนี่ยฮะ นี่ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันดีกว่านะครับผม นี่ฮะด้านนี้ก็จะเป็น แบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่ฮะ โอ้ วิภาพรยาไทยนะครับผมนี่ ก็มีพวกน้ำมันนวดต่างๆเนาะนี่ฮะยาหม่องเนาะครับผมนี่ นี่ฮะ นี่ดูป้ายเล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับผม
อันนี้จะเป็น
เป็นแนวแบบชุมชนชาวบ้านเนาะนี่ครับผม ข้าวหอมมะลิพวกสบู่อะไรต่างๆเนาะครับผมเผื่อท่านใดสนใจ นี่พวกกระเป๋าอย่างนี้ก็มีนะครับผมนี่ฮะ นี้ ครับผมเป็นข้าวครับผมขอบคุณครับผม นี่เป็นพวกไอศครีมน้ำอ้อยด้วยนะนี่ให้คุณผู้ชมดูนะ ดูว่าน่าสนใจนะครับไอศครีมน้ำอ้อยขอบคุณครับ เดี๋ยวถอยให้คุณผู้ชมดูในแนว กว้างกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูในส่วนตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ทางด้านนี้กันดีกว่าเนาะเนี่ยด้านหน้าแล้วเนี่ยนะครับผม นี่เป็นพวก coffee ผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลสุขภาพต่างๆอันนี้เป็นพวกเจลอาบน้ำเนาะครับผมเนี่ยฮะ เป็นพวกเจลอาบน้ำเป็นพวกโคลนพอกสมุนไพรต่างๆนะครับผม ด้านนี้เป็นนี่ฮะไลยูกูแคน Q10 นะครับผมนี่ฮะ
ตัวนี้จะเป็นเบต้ากลูแคนจากเห็ดยามาบูชิตาเกะ
อ๋อครับผมครับ
การนอนหลับได้ดีนะคะ
ครับผมครับผมนะฮะ วิสาหกิจชุมชนนะครับไอลังนะนี่ฮะ ก็จะมีพวก ข้าวพองนะครับเป็นพวก ครับผม อ๋อครับ จ้าจ้าครับขอบคุณครับผม ข้าวพองต่างๆนะนี่ฮะ นี่ถือว่า คนใช้ได้เลยเนาะนี่ฮะให้คุณผู้ชมดู โอ้ มี ท่านใดทำ น้ำหรืออะไรหกที่พื้นนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามา ต่อตรงนี้เลยนะ Leo Medical นะครับผมนี่ฮะเป็นพวก นี่เลย พวกกรดไหลย้อนพวกยาอมแก้ไอต่างๆเนาะนี่ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพนะครับผมที่ผมเห็นเนี่ยนะ พวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะว่าง่ายๆกันนะครับก็ประมาณนี้นะ นี่ฮะ เป็นพวกอะไรประมาณนี้เนาะเยอะแยะ มากมายตรงนี้เป็นน้ำใบเตยนะครับผมเนี่ยแก้วละ25 บาทเท่านั้นน้ำใบเตย นะครับผมอันนี้เป็นอาจินนี่นะครับโอ้มาดูข้าวกันดีกว่าข้าวกล่องละ80 บาท ซุปจิมกินะ60เท่านั้นนะครับผมนี่ อันนี้60ใช่ไหมอันนี้เป็นซุปจิมกินะครับ นี่ฮะมีหลากหลายเมนูเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ผมว่าน่าทานเนาะครับผม ท่านใดสนใจนี่ร้านนี้เลยนะครับผม ด้านหลังผมนี่เป็นอีกหนึ่งงานแล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะนี่ฮะ ก็คร่าวๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับ งาน The Foodism Show นะครับ 2024 นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมดูตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะครับเส้นหมี่ไก่ฉีกด้านหน้าแล้วเนี่ยนะแล้วก็ สยามโคโค่นะฮะ ทีบายดำเนินสะดวกนะอันนี้สยามโคโค่นะ นี่ครับผม ก็จะมี 45 90 180 บาทใครชอบกินน้ำมะพร้าวก็เรียนเชิญเลยนะครับผม
ขออีกทีค่ะ อ๋อคุณแอนนี่ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะตรงนี้เป็นขนมกุยช่ายแป้งเปลือยนะฮะนี่ฮะ
โอเค
จากตลาดพลูนะครับผมนี่ฮะ
โอเคนะผมเรียนนะวันนี้
แป้งเปลือยเลยนะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ
เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์วันชิปฟู้ดนะครับ ซึ่งมาออกงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
มีราคา
คือเราทำงานเรียกว่า
5 ชิ้น 80 บาทนะครับผม
R&D เนื้อวิจัยกันมาประมาณปีหนึ่งนะครับ
มาต่อตรงนี้เลยนะก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
กว่าที่จะ launch ออกมาแล้วก็งานเนี้ยเราเห็นว่าเป็นงานที่เป็นเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ
เนี่ย เส้นคลุกนะครับผมนี่ฮะ 75 บาทหมูเด้งนะฮะนี่ฮะ
แล้วก็เลย
ค่ะ
หมูเด้งกับ
เราเลยตัดสินใจว่าเอางานนี้แหละเป็นงานเปิดตัวขนมตัวแรกนะครับหลังจากนี้จะมีอีกหลาย
ตัวนี้ นะครับก็ถือว่าน่ากินมากนะครับกล่องละ 75 บาท นะครับนี่เลย
ๆแบรนด์ที่อยู่ในเครือของเรานะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจุดๆๆบอก
นะครับผม
คุณยังไม่บอกคุณยังไม่บอก
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแต่ตัวแรกที่ออกมาเป็นขนมก่อนเนาะครับ
ด้านนี้เป็นเวทีนะก็ นี่ฮะบรรยากาศโดยสรุปเลยนะครับโดย
คือผมเล่าให้ฟังแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ภาพรวมของงาน
ต้นกำเนิดนะครับของมันชิปฟู้ด
The Foodism Show นะครับผมครั้งที่ 3นะก็จะเป็นประมาณนี้งานจัดขึ้นแค่
เนี่ยเกิดจากเพื่อนๆในกลุ่มของเราเนี่ยคืออย่าง ต้นเองนะครับก็เป็น partner กันที่ทำขนมตัวนี้ขึ้นมาด้วยกันนะครับ
3 วันนะครับผม 13 14และ 15 กันยายน 2567 ก็ขอเรียนเชิญเลยนะที่ Exhibition Hall 8 นะ
ในกลุ่มเพื่อนๆเราเนี่ยจริงๆเป็นคนที่เรียนมาด้วย กันตั้งแต่
ก็มากันได้เลยนะครับเผื่อท่านใดว่างเนาะ
มหาลัยครับมหาลัยก็ประมาณสัก
มา
รู้จักกันมาประมาณสัก 20กว่าปี
ซื้อ product นะครับผม
และแต่ละคนก็ไปอยู่อเมริกาส่วนใหญ่ในทีมของเราอยู่อเมริกากันหมด
มา ชมนี่การ
แล้วเราก็คอยอัปเดตเทรนด์ต่างๆนะครับ
เสวนา ฟังบรรยายต่างๆเรื่องเกี่ยวข้องกับ
ว่าเอ้ยตอนเนี้ย ต่างประเทศเทรนด์สุขภาพไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
สุขภาพต่างๆเนาะนี่ครับก็จะ
เราก็เลยรู้จากเขานะว่าเฮ้ยอเมริกาตอนเนี้ยมันมีขนมที่มัน
เป็นประมาณนี้คนรักสุขภาพห้ามพลาดเลยนะครับงานนี้ครับ ครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศงาน The Foodism Show นะครับครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานี Exhibition Hall 8 นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจเนาะใครที่รักสุขภาพนะครับผมหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับงานนี้นะงานจัดขึ้น 3 วันนะครับ 13 14 และ 15 กันยายน 2567 นะครับก็ขอเรียนเชิญชวนเลยเนาะให้คุณผู้ชมมาเที่ยวชมงานนี้กันเยอะๆเลยนะครับผมหากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ยังไงผมขอกำลังใจหน่อยเนาะด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ